สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ฟังแล้วฮึดทันที ดีเจภูมิตอบคำถาม หลังคนสงสัย อยากรวยเหมือนพี่ต้องทำยังไง เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี กับคนในวงการบันเทิงที่ประสบความสำเร็จ ทั้งงานในวงการบันเทิง รวมไปถึงธุรกิจต่างๆ อีกทั้งยังเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง ทำคลิปรายการออนไลน์ต่างๆ จนมีผู้ติดตามกว่า สองจุดแปดแปด ล้าน Subscribe สำหรับดีเจหนุ่ม ชื่อดังดีเจภูมิภูมิใจตั้งสง่า และด้วยไลฟ์สไตล์ของเจ้าตัวที่เห็นจากในโซเชียลทำให้หลายคนอยากรู้ว่า กว่าจะมาถึงตรงนี้ต้องทำยังไงบ้าง ล่าสุดดีเจภูมิเปิดโอกาสให้แฟนๆ ถามคำถามผ่านทาง ไอ จี Story ซึ่งก็มีแฟนคลับรายหนึ่ง ถามคำถามแบบตรงไปตรงมาว่า อยากรวยเหมือนพี่ต้องทำยังไงครับ ห้าห้าห้า ซึ่งดีเจภูมิก็ตอบคำถามแฟนคลับรายนี้อย่างละเอียด สรุปความได้ชัดเจนว่า ถ้าอยากรวยพยายามเปลี่ยนความคิดให้เก่งเท่าเขา ไม่ใช่มีเงินเท่าเขา อ่ะ อันนี้เป็นคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะ แต่มีคำตอบที่ง่ายๆ ถ้าอยากรวยเหมือนใคร อย่าไปมองว่าเขามีเท่าไหร่ แล้วเราต้องไปหามาเท่านั้น เราถึงจะมีไลฟ์สไตล์แบบเขาที่เราเห็นแล้วต้องการ เพราะมันจะทำให้เราหลงทาง เอาแต่เงินเป็นตัวตั้ง จนบางคนไปขายตัวขายยา เปิดธุรกิจสีเทา ยอมทำสิ่งผิดกฎหมายมากมาย ให้มองแบบนี้ ให้มองว่าเขาทำอะไร ทุ่มเทแค่ไหน ถึงได้เก่งเท่านี้ แล้วก็เอาไปทำตาม แนะนำให้ไปดูคนที่เก่งในสิ่งที่เราชอบทำ เช่น ถ้าเราชอบเตะบอล ก็ดูระดับนักบอลอาชีพเลยว่า กว่าเขาจะได้รายได้และไลฟ์สไตล์แบบนี้ เขาต้องฝึกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ฝึกวันละกี่ชั่วโมง ถึงจะไปถึงจุดนั้นได้ อะ หรือถ้าตรงๆเลยสมมุติว่าเราอยากมีเท่าพี่ แล้วเราอยากเป็นยูทูบเบอร์พอดี เราก็ตั้งเป้าไว้เลยว่า โอเค ถ้าอยากมีไลฟ์สไตล์ประมาณนี้ เราควรมี follower ประมาณเท่าพี่ มียอดวิวใกล้เคียงกับพี่ตอนนี้ เพราะพี่เองก็ดูพวกยูทูบเบอร์รุ่นพี่ไว้เป็นเป้าเช่นกัน แต่ถ้าไลฟ์สไตล์ของคนที่เราชอบ อาจเป็นของเด็กคนหนึ่งที่เขาใช้เงินของที่บ้าน ก็ให้ไปดูการทำงานของพ่อแม่เขาแทน สรุปอยากรวยเหมือนใคร พยายามให้เปลี่ยนความคิดว่า เราต้องเก่งเหมือนเขา ไม่ใช่มีเงินเท่าเขาครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ